ส ใช่ไหมพอเอาใจกิเลส มันก็จะหย่อนเรื่องของความอดกลั้นอดทน ก็เลยมารายงาน พระพุทธองค์ก็เริ่มมีกำหนดเรื่องข้อห้ามเป็นศีล จากมีไม่กี่ข้อก็จะเริ่มเพิ่มขึ้นไปพระกลุ่มนั้นก็ทำตัวแบบนี้ มองผู้หญิงคุยผู้หญิงเดินไม่ตรงอะไรเงี้ย ก็เป็นข้อกำหนดกฎเกณฑ์ว่าโอเค ถ้าเราก็ไม่สามารถที่จะ รู้ได้คนไหนคุยด้วย แล้วก็ทำด้วยจิตที่มันเป็นอกุศลหรือเปล่า เพราะนั้นก็เอาเป็นว่า กฎหมายนี้ก็เขียนรวมไปแล้วกันว่า ทุกคน อย่า ทำผิดกติกาเช่นเกินเที่ยงก็อย่าไปกินเห็นไหม เพื่อจะได้ไม่ต้องมีข้ออ้างใช่ป่ะ แล้วก็อย่าไปดื่มสุราอย่าไปทำอะไรเงี้ยที่มันแบบว่าเป็นเป็นข้ออ้างสำหรับคนอื่นได้ว่า คนนั้นก็ยังทำได้คนนี้ยังทำได้แต่งตัวแบบนั้นก็ได้แต่งตัวแบบนั้น เพราะว่าต้องปกครองด้วยคนหมู่มากก็เลย เอาเป็นว่าเราไม่รู้ว่าใครจะมีเจตนาอย่างไร ก็จึงบอกว่าทุกคนทำตามกติกานี้เพื่อเป็น กฎเหล็กให้ทุกคนอยู่ในกรอบ มันก็เลยมีศีลเกิดขึ้นใช่ไหมแต่ศีลแปดเนี่ย แท้ที่จริงแล้วเนี่ย มันก็เป็นศีลที่เรานี่จะต้องอดกลั้นอดทนเหมือนกับเคยปล่อยเนื้อปล่อยตัวอยากกินเมื่อไหร่ก็กิน อยากทำอะไรก็ทำอยากดูก็ดูใช่ไหมและบางอย่างการกินเนี่ยมันก็ไม่ได้กินไปเพื่อ ดำรงชีวิต มันก็จะกินเพราะรสชาติใช่ป่ะ การดูก็ไม่ได้ดูเพื่อปลงสลดสังเวชก็ดูเพื่อสนุกสนาน การร้องรำฟังเพลงอะไรต่างๆเนี่ย มันศีลแปดพวกนี้มันก็เป็นศีลที่แบบว่า ต่อสู้กับกิเลสภายใน เพราะนั้นเนี่ย ถ้าไม่มีกฎกติกาบอก เราก็อาจจะคิดว่า ไม่ได้ห้าม ไม่ห้ามก็ทำเล็กทำได้นี่ใช่ไหม แต่นั่นก็คือการเปิดโอกาสให้กิเลส มารปีศาจ เข้าไปชักจูงและครอบงำในจิตใจเรา ก็จึงเป็นที่มาว่าก็เลยมีศีลสองร้อยยี่สิบเจ็ดข้อข้อนี้ก็ทำไม่ได้ข้อนี้ก็ไม่ควรทำข้อนี้ก็อย่าทำนี้เพราะคนหมู่เยอะไง และเช่น เช่นว่า พระเจ้าก็กำหนดว่า พระภิกษุสงฆ์ห้ามตุนอาหาร ใช่ป่ะ ทุกคนก็ต้องถือตามแต่กติกา แต่มีภิกษุอยู่รูปหนึ่งเนี่ย เขาไปบิณฑบาตมาเนี่ย เขาก็ได้อาหารมาเยอะ เขาก็จะเก็บไว้สำหรับวันรุ่งขึ้น แล้วมีภิกษุองค์อื่นเขาก็เห็น เขาก็ไปฟ้องพระพุทธเจ้าว่าเนี่ย มีการกลับ เก็บอาหารพระเจ้าก็เลยเรียกมาถาม ด้วยเหตุใดภิกษุสงฆ์เธอถึงได้เก็บงำอาหารไว้ ก็กับผมคิดว่า ถ้าผม ไม่เสียเวลากับการเดินไปหาอาหารผมใช้เวลาในการนั่งภาวนามันจะมีประโยชน์มากกว่า มันก็เลยเป็นที่มาว่าด้วยเจตนารมณ์แห่งการที่ ที่จะต้อง ทำอะไรแล้ว ไม่ตรงกับกติกาแต่ว่าเป็นไปเพื่อธรรม พระพุทธเจ้าก็เลยอ่ะอนุโมทนากับเธอด้วยที่เธอเห็นธรรมเป็นเรื่องใหญ่ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องถามตัวเองว่าเราเห็นธรรมเป็นเรื่องใหญ่หรือเปล่า บางศีลตปะพามาสเนี่ยนะ มันก็เป็นข้อหนึ่งที่ว่าเอาแต่ศีล เป๊ะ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 ใช่ไหม แต่ว่าทำมันไม่ได้อะ ทำมันไม่ขึ้นอ่ะมันก็ต้อง ดูด้วยเจตนารมณ์ความเหมาะสมแล้วก็ แล้วก็เหตุผลแล้วก็ความเป็นจริงโดยที่เราก็ไม่หลอกคนอื่น ไม่หลอกตัวเองไม่หลอกพระพุทธเจ้าไม่หลอก วิธีการใช่ไหม เพราะนั้น ไม่มีใครตัดสินได้ว่าถูกหรือไม่ถูกแล้วก็ บางอย่างอย่างเช่นแบบว่า พระแต่งตัวไม่เรียบร้อยเลย แต่ก็ยังเป็นพระอรหันต์ได้เช่นสมมติว่าพระอรหันต์จี้กงอะไรเงี้ย เขาก็ไม่น่าจะเป็นพระใช่ไหมถ้าแต่งตัวแบบนี้พูดจาแบบนี้นอนข้างถนนแบบนี้ใช่ไหม อืม นี่เป็นพระได้ไงเขาก็ถามว่าคุณจะเอาธรรมหรือจะเอา คุณจะเอารูปแบบอะ พระอรหันต์จี้กงก็เลยลาออกจากวัดเส้าหลินวัดอะไรไม่รู้ บอกว่าเราอยู่ด้วยไม่ได้เพราะว่าเรา เราอะไม่ได้เป็นคนเคร่งครัดแต่ว่าเราอะทุกคำพูดทุกการกระทำทุกความคิดเนี่ยเป็นไปเพื่อธรรมะ และวิธีการอบรมสั่งสอน และวิธีนำเสนอแล้วก็การกระทำไม่ได้เป็นไปเพื่อตนเองเป็นเพื่อกุศโลบาย เพราะนั้นเรื่องศีลเนี่ย ทำได้ดีทำได้ตรงกับชาวบ้านก็ดี ทำไม่ได้ก็ต้องถามตัวเองว่าเจตนารมณ์ที่ทำไม่ได้เป็นเพราะอะไร ใช่ป่ะ เธอเนี่ยนะ ต้องการจะปลูกบ้านใช่ไหมไม่ได้เป็นกำลังชี้โพงให้กระรอกนะเว้ย กำลัง จะปลูกบ้านใช่ไหม มันก็ต้องการเสาที่จะมาตั้งบ้านใช่ไหม เธอเข้าไปในป่า เธอก็จะเอา ต้นไม้ต้นนี้มาทั้งกิ่งทั้งก้านทั้งใบ ทั้งรากมา เธอจะแบกมาทำไม ทำไมเธอไม่ลิบมันออกไป เหลือแค่เสาเธอก็แบกเสามาแล้วก็ใช้ประโยชน์มันได้เลย อันนี้สำหรับคนมีปัญญาเข้าใจป่ะ มันก็ต้องอยู่ที่ว่าเราเนี่ย เป็นคนพ่ายแพ้กับตนเอง มากน้อยเพียงใดใช่ป่ะแต่ถ้าเราบอกว่ามันมีความจำเป็นแล้วเราก็ไม่ได้พ่ายแพ้กับกิเลส เรามีความเหมาะสม เราก็ถือเอาความเหมาะสมในเป็นที่ตั้งเข้าใจป่ะ ไม่มีใครบอกว่าถูกผิดหรอกมันอยู่ที่ตัวเราเนี่ยแหละ
ก็ฟังแล้วนะถามอะไรต่อไหม <laughs>